สวัสดีพี่น้องทางบ้านครับผมทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงหมอลำเสียงมิวนพศกรครับขออนุญาตพี่น้องทางบ้านขึ้นไลฟ์ไม่เด้อ เนื่องจากไลฟ์เมื่อกี้มีปัญหานิดนึงนะครับผมเอาพี่น้องครับผมผู้ใดที่ออกจากไลฟ์เมื่อกี้แล้วเขามารับชมไลฟ์ไม่เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตปักหมุดลิงก์แค่แบบจองตัวกลุ่มปิดนะครับผมพี่น้องขออนุญาตขึ้นไลฟ์ใหม่กันแล้วกันนะครับผมไลฟ์เมื่อกี้มีปัญหานิดนึงพี่น้อง ไลฟ์เมื่อกี้มีปัญหานิดนึงนะครับผม เมื่อนี้ครับผมลูกหลานหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรครับทำการแสดงอยู่ที่วัดบ้านหนองอ้อนะครับผมตำบลหนองอ้ออำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีบ้านเฮาพี่น้องครับผมพี่น้องบ้านไกลเล่นเคียงครับผมอย่าลืมเดินทางมาให้แรงเชียร์แรงใจกับทีมงานลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรกันแล้วและพี่น้องเด้อชมฟรีซอดแจ้งนะครับผม แป๊บนึง ปักได้ไหมพี่ปักได้ไหม เข้าเพจวงแล้วก็ปักได้ไหม ตอนนี้ปักหมุดลิงก์วันไหนพี่น้องปักหมุดลิงก์ใครบัตรจองตั๋วยังไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาเร็วครับผมทักทายกันได้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวอีกจักหน่อยบาเบิร์ดพาพี่น้องยังเราเบิ่งบรรยากาศหน้างานนะครับผมตอนนี้บาเบิร์ดยืนที่ฮานมิกพี่น้องยืนอยู่ที่บริเวณฮานมิกนะครับ มันคือปักบ่ได้ มันปักหมุดไม่ได้ครับผม ครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวบันนี้บาวเบิร์ดพาพี่น้องยังเราเบิ่งบรรยากาศจะเข้าหนึ่งอันนี้เป็นบรรยากาศด้านหน้าเวทีนะครับผมบรรยากาศด้านหน้าเวทีตอนนี้อีพออีแม่เข้ามานั่ง ถาฟังหลองฟังล่ำนะครับผมเต็มเดินแล้วพี่น้อง เต็มเสื้อแล้วพี่น้องปุ่นนะซาเต็มแล้วครับผม นั่งถามหมอล่ำนะครับผม ตามดูทุกไลฟ์ ขอบพระคุณนะครับผมพี่น้องแป๊บหนึ่งนะครับผมตอนนี้ไลฟ์กำลังมีปัญหาพี่น้อง รักลูกเสียมือขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณความมาความแพงจากพี่น้องทางบ้านสุขุมสุขคนนะครับผมเมื่อนี้นะครับผมบ้านหนองอ้อตำบลหนองอ้ออำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับผมพบกับลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนพศกรครับผมการแสดงเต็มรูปแบบสามทุ่มตรงโดยประมาณชมฟรีซอดแจ้งนะครับผมมื่อนี้เบิ้งฟรีเด้อพี่น้องเด้อ งานฟรีนะครับผมมื่อนี้ไม่ไลฟ์สดพร้อมพี่น้องผู้ใดที่ยังบ่เข้ากลุ่มนะครับผมอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มนะครับผมตอนนี้กำลังหาวิธีปักหมุดลิงก์อยู่พี่น้อง ลิงก์ไลฟ์สดปักหมุดไม่ได้นะครับผมโอ้ยังไงเนาะบัดนี้ ปักหมุดยังไม่ได้นะครับผม ลิงก์ขายบัตรจองตั๋วปักหมุดยังบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม เข้าไปถ่ายรูปกับน้องอายได้ไหมคะได้ครับผมแต่ว่าขอเป็นช่วง ช่วงเอ่อ ช่วงประมาณ สามสี่ ทุ่มนะครับผม บรรยากาศหน้างานตอนนี้ยี่พ่อแม่เขามานั่งถาฟังหลองฟังล่ำนะครับผม เข้าไปประมาณช่วง สามสี่ ทุ่มนะครับผมเพราะว่าถ้าถ้าเกิดเข้าไปช่วงนี้นะจะบ่สะดวกนะครับผมเพราะว่าอีลาน้อยกะ เตรียมตัวแต่งหน้าอยู่พี่น้องนะครับผมเตรียมตัวแต่งหน้าอยู่นะครับผม บรรยากาศด้านหน้าเวทีตอนนี้กำลังคึกคักเลยพี่น้องครับผมตอนนี้บนเวทีเรานะครับผมระบบไฟแสงสีเสียงจอ แอล อี ดี นะครับผมพร้อมแล้วตอนนี้เหลืออาจารย์ดนตรีกำลังเช่าเซ็กพี่น้องรอชาวเซ็กนะครับผม บรรยากาศกำลังคึกคักเลยพี่น้อง นี่บรรยากาศหน้างานหน้าเวทีเฮา คาดว่าคนอาจจะล้นวัดให้เก่าพี่น้อง เมื่อคืนนี่คนล้นวัดแห้งพี่น้องคนร้ายหลายเตยล่าคนยังเต็มเดินอยู่พี่น้องเริ่มลงนะครับผมอัดคลิปไว้เริ่มลงรับก่อนพี่น้อง บรรยากาศหน้างานนะครับผม กำลังหาวิธีปักหมุดปักหมุดลิงบ่ได้พี่น้องขออภัยพี่น้องเด้อครับผมโอ้เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้ ปักหมุดลิง ขายบัตรกลุ่มปิดไม่ได้เลยครับ แชร์แล้วจ้ารอในกลุ่มแล้วเจอกันในกลุ่มนะครับผมเจอกันในกลุ่มนะครับผมบัตรกลุ่มปิดราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผมชอบมากแบบเหมาๆพอถึงเวลาก็ส่งลิงก์ให้เลยนี่เห็นบ่พี่น้องนะครับผมพี่น้องผู้ใดที่ซื้อแบบเหมาๆไว้แล้วนี่เขาบ่ต้องเสียเงินโอนเงินดูพี่น้องโอนครั้งเดียวจบเลยนะครับผมดูได้ทั้งเดือนมีอะไรเมื่อใดกระเบื้องใดย่ำไหนพี่น้องครับผมขอบพระคุณหลายเด้อขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงครับผมจากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรสุขุสุคนนะครับผม แชร์แล้วจ้าขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณวันนี้เสียงหกปังๆมันๆเด้อขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณพี่น้องทางบ้านนะครับผมเมื่อนี้นะครับผมบ้านหนองอ้อตำบลหนองอ้ออำเภอหนองวัวซ้อจังหวัดอุดรธานีนะครับผมพบพ้อกับลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับคาราวานข้อมูลความสื่อเดินทางมาหอดจอดถึงแล้วหนองวัวซ้ออุดรธานีบ้านเฮาขึ้นนี่พี่น้องหนองวัวซ้อครับผมพี่น้องเพื่อนบ้านไกลเล่นเคียงเด้อพี่น้องผู้ใดที่อยู่ไกลๆนะครับผมอย่าลืมเดินทางมาให้แรงเชียร์แรงใจทีมงานหมอลำเสียงหมูนกพงศกรกันได้หลายครับพี่น้องครับเมื่อนี้ชมฟรีสอดแจ้งนะครับผมชมฟรีสอดแจ้งส่วนพี่น้องผู้ใดที่อยู่ต่างประเทศนะครับผมเดินทางมาบ่หอดจอดบ่ถึงนะครับผมอยากเบิ่งไลฟ์สดอยากเบิ่งกำลังใจอยากให้กำลังใจอีหลาน้อยพอใจลูกจ๋าทีมงานหมอลำเสียงหมูนกพงศกรทุกๆชีวิตนะครับผมวันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยพี่น้องสามารถซื้อบัตรจองตัวกลุ่มปิดราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะครับผมชมตลอดทั้งคืนเลยเด้อหนังงานชมฟรีพี่น้องผู้ใดมาหมอจอบ่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทรับชมในกลุ่มปิดนะครับผม
ขออนุญาตใช้เสียงประชาสัมพันธ์สักครู่นะคะ
รอในกลุ่มแล้วค่ะลูกเบิร์ดขอบพระคุณนะครับผมเจอกันนะครับผม
ก่อนอื่นก็ ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้านะคะคณะสงฆ์ทุกๆรูปพระเถรานุเถระนะคะ
วันนี้มีกลุ่มปิดไหมครับวันนี้มีกลุ่มปิดนะครับผม พี่สาว ปักหมุดไม่ได้
ซึ่งตอนนี้นะคะกิจกรรมด้านหน้าเวทีสำหรับท่านที่มาถึงบริเวณด้านหน้าเวทีแล้วหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะวันนี้
ปักหมุดไม่ได้เลย นี่ปักปักข้อความใครก็ไม่ได้เลย
กิจกรรมพิเศษก่อนด้านบนเราจะทำการแสดงนะคะวันนี้หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรปีที่ห้า
เออ วันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับผมแต่ว่าพี่น้องไลฟ์สดปักหมุดลิงบ่ได้นะครับผม
ความอลังการด้านหน้าเวทีช่วงเวลาสามทุ่มโดยประมาณก่อนที่คณะกรรมการคณะเจ้าภาพจะขึ้นมาเปิดพิธีอย่างเป็นทางการนะคะ
สัญญาน่าจะไม่เสถียรด้วย น่าสมัครคนร้องเพลงไหมคะ อ่าฤดูกาลฤดูกาลนานะครับผมฝาก
ช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้กับผู้ให้การสนับสนุนสักครู่นะคะกับบริษัทคำคุณศรีสุขจำกัดค่ะ
ติดตามเพจหมอลำอลังการโชว์ก็แล้วกันนะครับผม
สื่อโฆษณาสื่อมีเดียด้วยทีมงานผู้เชี่ยวชาญร่วมกับปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษกรทั่วไปใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณนะคะ
ฤดูกาลนาพี่น้องผู้ใดที่มีลูกมีหลานนะครับผมอยากเป็นศิลปินอยากเป็นนักร้องหมอลำหางเครื่องแดนเซอร์นะครับผมฤดูกาลหน้า หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรไม่รับออดิชั่นศิลปินนะครับผมแต่ว่าจะเปิดรับออดิชั่น
แล้วก็จะมีเครื่องดื่มโอ ที โอ ที Energy Drink นะคะขวดใหญ่แค่สิบบาทนะคะ
ศิลปินอยู่ที่หมอลำอลังการโชว์นะครับผมหรือว่าเสียงวิหกสาขาสองนะครับผม
และนอกจากนั้นแล้วยังมีอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนค่ะกับสบู่อาบน้ำฟอเล่
อันนี้แม่ไฟพี่น้องอะไรสดบ่แม่ อันนี้ไลฟ์สดใช่ไหม
ล็อกผิวเนียนนุ่มดูกระจ่างใสัสวยกันบ้านด้วยสบู่อาบน้ำฟอเล่อะตอนนี้สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ด้านหน้าเวที
อันนี้ก็ไลฟ์สดด้วยกันนะคร บผมพี่น้องอย่าลืมของผมเด้อ ครับผม พี่น้องอย่าลืมของผมนะครับผมตอนนี้เพจหลักเขาปักหมุดมาได้
กิจกรรมพิเศษกับเครื่องดื่มชูกำลังโอทีเราแจกให้ชิมฟรีเปิดให้ชิมฟรีแล้วนะคะ
ครับผมวันนี้ไม่ได้สดกบปิดแต่ว่าตอนนี้เพจหลักเราปักหมุดลิงก์ไม่ได้เลย แม่ไฟก็มาไลฟ์สดพี่น้อง
ก่อนที่ด้านบนเราจะทำการแสดงนะคะ
วันนี้ไม่ได้สดนะครับผม
ลุกขึ้นเลยค่ะ หมดแล้วหมดเลยมีจำนวนจำกัดกับเครื่องดื่มชูกำลังเป็นเครื่องดื่มที่
ซื้อแล้วเข้ากลุ่มไม่ได้รอในกลุ่มแล้วจ้าชอบมากค่ะการแสดง แสดงได้ดีมากเมื่อคืนอยู่บาวาติดตามตลอดค่ะ
หญิงดื่มได้ชายดื่มได้นะคะเครื่องดื่มชูกำลังโอที Energy Drink
เมื่อคืนพี่น้องบ้านบาวานะครับผมอากาศอำนวย สกลนครคนหลายหลายพี่น้อง
บูธกิจกรรมพิเศษของเราอยู่ที่ข้างมิกเสียงจ้า
คนเยอะมาก สอดแจงจางปังเตยล่าคนยังเต็มบัตรอยู่พี่น้องอัดคลิปไปแต่ว่าลืมลงกับปมเซาเนี่ยรับก่อน
นะคะอยู่ด้านหลังทุกท่านนะคะ ไปเลยจ้ะคุณแม่จ๋าลุกเลยลุกเลยค่ะเราแจกให้ชิมฟร
รอในกลุ่มเข้าแล้วเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดร้อยเจอกัน
ีเป็นเครื่องดื่มชูกำลังไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะแต่ขออายุสิบแปดปีขึ้นไปแล้วกันนะคะเพราะเป็นเครื่องดื่ม
มาในสมุทรปราการตอนไหนคะรออยู่ค่ะติดตามคิวงานนะครับผม อยากทำงานด้วยครับผมอยากทำงานด้วยครับผม
ชูกำลัง มีส่วนผสมของ zinc L-carnitine
รับสมัครคนร้องเพลงไหมคะ ฤดูกาลนาเด้อครับผมสมัครมาที่หมอลำอลังการโชว์นะครับผมหรือว่าเสียงหกสองนะครับผม
วิตามินบีนะคะขวดใหญ่ๆแค่สิบบาทแต่วันนี้เรามาแจกให้ทุกท่านได้ชิมฟรีนะคะลุกขึ้นมารับฟรีได้เลยนะคะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายค่ะลุกขึ้นมาเลยค่ะ
อยากทำงานตำแหน่งอะไรเนาะครับผมสมัครอย่างเนาะครับผม ส่งสลิปไปเพจวงนะครับผม
มาเติมความสดชื่นให้กับร่างกายก่อน
พี่น้องผู้ใดที่โอนเงินแล้วส่งสลิปมาที่เพจนี้เด้อครับเด้อ
ก่อนที่ หมอลำเสียงที่หกนกพงศกรจะทำการแสดงนะคะ
ส่งสลิปมาที่เพจนี้นะครับผม
ช่วงนี้ยังมีเวลา นะคะแม่จันลุกขึ้นมาเลยค่ะ
ถ้าผลมันคือค่าแค่พี่น้อง
เดี๋ยวคุยคนข้างๆไม่รู้เรื่องนะเขาจะว่าเอ้าเขาจะเฮ็ดยังกันเขาสิว่า
ทางผลเพิ่นกำลัง
ลุกขึ้นมาชิมได้เลย
เพิ่นกำลังแจก
จ้า
โอที่พี่น้อง
ตามความสามารถพิเศษหยิบได้เลยค่ะ กี่แก้วก็ได้ เราขอ